พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมในฐานะประธานการประชุมความร่วมมือทางเศรษฐกิจในภูมิภาคเอเชียแปซิฟิกครั้งที่ 29 และนายเกรียงไกรเทียนนุกูลประธานสภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยและประธานสภาที่ปรึกษาทางธุรกิจเอเปกร่วมเป็นประธานในการหารือระหว่างผู้นำเขตเศรษฐกิจเอเปกกับสภาที่ปรึกษาทางธุรกิจเอเปก โดยในช่วงการประชุมร่วมประธานสภาที่ปรึกษาทางธุรกิจเอเปกได้นำเสนอรายงานสภาที่ปรึกษาทางธุรกิจเอเปก 2022 แก่ผู้นำเขตเศรษฐกิจเอเปกซึ่งมีเนื้อหาเกี่ยวกับการส่งเสริมการฟื้นฟูอย่างรวดเร็วยั่งยืนและมีพลวัตโดยให้ความสำคัญกับการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศความยืดหยุ่นทางสาธารณสุขเศรษฐกิจคาร์บอนต่ำการขับเคลื่อนวาระ FTAP และการเปลี่ยนผ่านสู่ดิจิทัลซึ่งนายกรัฐมนตรีได้กล่าวขอบคุณและยินดีที่สมาชิกเขตเศรษฐกิจเอเปกและสภาที่ปรึกษาทางธุรกิจเอเปกได้มีโอกาสมาพบหารือต่อหน้ากันอีกครั้งภายหลังสถานการณ์โควิด -19 โดยเชื่อว่าผลลัพธ์การประชุมที่เกิดขึ้นจะช่วยให้ประเทศสมาชิกเอเปกก้าวพ้นจากประเด็นท้าทายและปรับตัวให้เข้ากับความเปลี่ยนแปลงได้
สำหรับความสำเร็จของเอเปกในปีนี้ก็เป็นผลจากการรับฟังข้อเสนอแนะของ ABAC นะครับเคลื่อนนะครับในเอเปกที่เห็นได้ชัดก็คือแผนงานต่อเนื่องหลายปีสำหรับวาระเรื่อง FTAP ซึ่งส่วนหนึ่งมาจากข้อเรียกร้องของพวกเราของ ABAC ที่ต้องการให้วาระเรื่อง FTAP มีความคืบหน้า อีกตัวอย่างหนึ่งที่เห็นได้ชัดคือการจัดตั้งคณะทำงานเฉพาะกิจเพื่อการเดินทางที่ปลอดภัยและได้บรรลุผลลัพธ์เป็นรูปธรรมในการช่วยฟื้นฟูการเดินทางข้ามแดนอย่างปลอดภัยและไร้รอยต่อนะครับ นอกจากนี้เราเสนอการจัดทำเป้าหมายกรุงเทพว่าด้วยเศรษฐกิจ BCG เพื่อขับเคลื่อนวาระส่งเสริมการพัฒนาที่ยั่งยืนและครอบคลุมของเอเปกอย่างครบวงจรและมีความทะเยอทะยานซึ่งจะสอดคล้องกับการขับเคลื่อนด้านการเปลี่ยนแปลงของสภาพภูมิอากาศ
จากนั้นผู้นำเขตเศรษฐกิจเอเปกและสมาชิกสภาที่ปรึกษาทางธุรกิจได้แบ่งออกเป็น 5 กลุ่ม โดยแต่ละกลุ่มจะมีผู้นำจาก 4 เขตเศรษฐกิจหารือในประเด็นสำคัญได้แก่ FTAP Micro SME ดิจิทัล และความยั่งยืน โดยเน้นประเด็นด้านการเปลี่ยนแปลงของสภาพภูมิอากาศและความมั่นคงทางอาหารและพลังงาน ส่วนการประชุมผู้นำเขตเศรษฐกิจเอเปกครั้งที่ 29 วันนี้ นายกรัฐมนตรีได้กล่าวแสดงความเชื่อมั่นว่าการประชุมเอเปกต่อจากนี้จะเป็นความร่วมมือกันฟื้นฟูและนำพาภูมิภาคนี้ไปสู่การเจริญเติบโตทางเศรษฐกิจและการพัฒนาที่ยั่งยืนซึ่งปัจจุบันทั่วโลกยังต้องเผชิญกับผลกระทบทางเศรษฐกิจและสังคมจากการแพร่ระบาดของโควิด -19 ความท้าทายของสถานการณ์โลกและภัยคุกคามจากการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศพร้อมย้ำว่าประเทศไทยได้นำแนวคิดเศรษฐกิจ BCG ซึ่งเป็นวาระแห่งชาติมาเป็นยุทธศาสตร์ในการฟื้นฟูประเทศจากผลกระทบโควิด -19 นอกจากนี้ไทยยังได้ริเริ่มการจัดทำเป้าหมายกรุงเทพว่าด้วยเศรษฐกิจ BCG เพื่อสร้างการจดจำสำหรับการประชุมเอเปก 2565 นายเชิดชัย ใช้ไวยวิทย์ อธิบดีกรมเศรษฐกิจระหว่างประเทศ และเจ้าหน้าที่อาวุโสเอเปกของไทยเปิดเผยว่า นายกรัฐมนตรีใช้เวลาอธิบายถึงที่มาของการจัดทำเป้าหมายกรุงเทพว่าด้วยเศรษฐกิจ BCG ซึ่งทำให้ผู้นำเขตเศรษฐกิจเห็นด้วยกับประเทศไทย
ทุกเขตเศรษฐกิจแสดงความชื่นชมขอบคุณและที่สำคัญก็คือว่าเน้นว่ามันเป็นช่วงเวลาที่เหมาะสมพอดีที่จะนำเรื่องนี้มาพูดท่านนายกรัฐมนตรีก็พูดชัดเจนว่าเราตัดสินใจที่จะนำเรื่องนี้มาเป็น agenda เพราะว่าเราคิดว่าถึงเวลาที่เอเปกต้องพูดเรื่องนี้อย่างจริงจัง
โดยในวันนี้นายกรัฐมนตรีจะประกาศเอกสารดังกล่าวและอธิบายเนื้อหาสำคัญและแนวทางขับเคลื่อนต่อไป ส่วนการชุมนุมของกลุ่มราษฎรหยุดเอเปก 2022 วันนี้มีการปะทะกับเจ้าหน้าที่หลายครั้ง มีการขว้างปาสิ่งของ เจ้าหน้าที่จึงใช้ระเบิดควันและกระสุนยางทำให้มีผู้บาดเจ็บทั้งสองฝ่าย และผู้ชุมนุมถูกควบคุมตัว 25 ราย พลตำรวจตรีอาชยนไกรทอง โฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาติเปิดเผยว่าการดำเนินการของเจ้าหน้าที่เป็นไปตามหลักยุทธวิธีและเป็นการตัดสินใจของผู้บังคับบัญชาในพื้นที่ตามสถานการณ์ในขณะนั้น โดยเจ้าหน้าที่ได้ควบคุมตัวผู้ชุมนุมไว้ทั้งหมด 25 ราย และจะรวบรวมพยานหลักฐานเพื่อดำเนินคดีในความผิดที่เกี่ยวข้องต่อไป
ส่วนข้อกฎหมายที่ได้ดำเนินการตอนนี้นะครับ เราสามารถจับกุมผู้ต้องหาได้ 25 คน มีการดำเนินการคือดำเนินคดีในพรบการชุมนุมสาธารณะ 2558 ทำให้ทรัพย์สินทางราชการเสียหาย วางเพลิงเผาทรัพย์ของผู้อื่น ต่อสู้ขัดขวางเจ้าพนักงาน ทำร้ายร่างกาย พรบจราจรทางบก พรบรักษาความสะอาด และกำลังรวบรวมพยานหลักฐานที่เกี่ยวข้องในกรณีที่มีความผิดอื่นนะครับ ที่เกิดขึ้น
ด้านตำรวจนครบาลแจ้งหลีกเลี่ยงเส้นทางในช่วงการประชุมเอเปกวันนี้ในบางเส้นทางและบางช่วงเวลา คือเวลา 7:30 น.ถึง 9:30 น.และ 11 น.ถึง 13 น.โดยมีเส้นทางที่อาจได้รับผลกระทบดังนี้ เส้นทางพื้นราบบางช่วงของถนนเพลินจิต สุขุมวิท ราชดำริ วิทยุ รัชดา พระราม 4 สาทร และถนนดวงพิทักษ์ตลอดสาย เส้นทางบนทางด่วนได้แก่ทางขึ้นด่วนสุรวงศ์ ทางลงด่วนสีลม ต่างระดับพญาไทถึงต่างระดับมักกะสัน ต่างระดับมักกะสันถึงด่วนเพลินจิตถึงทางขึ้นลงด่วนพระราม 4 2 เอกวิน กากะนิก รายงาน